วันนี้จะพานั่งเรือนะครับ โดยเราจะเริ่มเดินทางจาก ท่าช้างนะครับท่าเรือท่าช้างนะเราซื้อตั๋วไว้ละ16 บาท เราจะไปลงที่ ท่าเรือบางโพ นะครับตอนนี้16 บาท อันนี้เขาก็ให้เรานั่งรอเนาะเราก็จะไม่รู้ว่ามันเป็นแบบเรือประเภทไหน <laughs> อ่ะเอาดูบรรยากาศก่อนนะครับเนี่ย วันนี้เที่ยวซะเหนื่อยเลยนะครับ ตอนนี้คนก็เดินทาง นิดนึงนะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ตรงฝั่งนู้นจะเป็นแบบเรือนำเที่ยว นะครับ แล้วก็ เราจะนั่งไปทางปากเกร็ดนะครับ ท่าเรือท่าช้าง N9 นะครับ นี่นะครับ เรือ อันนี้เขาไปไหนเอ่ย30 บาท ไม่รู้นะแต่เรา16 บาท 16 บาทเราต้องนั่งรอเรือไว้ก่อน ใช่รอเรือ <laughs> ดูนะครับนี่ ผู้โดยสาร ด้านนู้นจะนั่งไป เห็นเขาบอกว่าไป ไอคอนสยามนะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปทางปากเกร็ดนะครับเราก็ต้องรอเรือ <laughs> เดี๋ยวรอให้พี่เสื้อแดงเขามาเรียกนะครับว่า เราจะไปไหน นี่นะครับถึงตาเราแล้วถึงคิวเราแล้วเขาจะใช้คำว่าส้มนนนะครับ อ๋อ คือเรือลำนี้ ส้มนนนะครับ โอ้เป็นเรือด่วนเจ้าพระยานะ จริงๆเราตั้งใจอยากจะนั่งเรือไฟฟ้าเนาะแต่ก็ไม่มี เดี๋ยวรอนะครับนี่เทียบละ รอตามคิวโอ้โหโอ้โหรับแรงกระแทกครับ ปึ๊บ อุ้ยอุ้ย <laughs> อ้าวรอให้เขาลงมาก่อน เด็กๆก็สนุกสนานกันนะครับเนี่ยที่อยู่บนเรือ อ่ะไป ออกมาเสร็จปุ๊บเราก็เข้าขึ้นต่อ โอ้โหด้านหลังนี่น่าจะเหม็นน่าดู เหม็นควันนะ โอ้ยโดนแย่งโดนแย่งโดนแย่ง เราได้ละ นั่งนี่แล้วกัน วิวสวยๆนั่งหลังสุดเลย เคลื่อนที่แล้วครับ ปลายทางของเราคือบางโพครับ ไปละ บางทีก็มีชาวต่างชาติเดินทางร่วมกับเราด้วยนะแต่บางทีเขาก็อาจจะไม่เข้าใจเนาะ เนี่ย อันนี้บรรยากาศบนเรือนะครับ คลิปครั้งที่ผ่านมาเราพาไปดูจุดพลุกันนะ เราใช้ เดินทางตอนกลางคืนเราอาจจะไม่เห็นวิวอะไรมากมาย แต่ตอนนี้เรามาตอนกลางวันนะครับเนี่ยวิว ริมแม่น้ำเจ้าพระยาตอนกลางวันอันนั้นเป็นเรือลาก ทราย เดินทางกันยาวๆนะครับ ฝั่งโน้น เป็นท่าวังหลังนะกำลังจะเทียบท่าแล้ว หรือเปล่าเทียบไหมเทียบ โอ้ร้านของกินเยอะแยะ มีโอกาสก็จะพามาเดิน <laughs> ไม่อยากสัญญามั่วซั่วเดี๋ยวไม่มาขึ้นมาเดี๋ยวจะโกรธ โอ้ นี่พลานนกนะครับ เอาแล้วครับรับแรงกระแทก คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับนี่ปึ๊บกระแทก ปึ๊บโอ้โหนิ่ม <laughs> ไม่เหมือนเมื่อกี้รู้สึกว่าจะกระแทกแรงพอสมควร นะ อันนี้ก็ท่าทางจะเป็นชาวต่างชาติ โอ้ สวยๆเลย ก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง นี่นะครับ เดินทางกันต่อครับ ตรงนี้เป็นโรงพยาบาลศิริราชนะครับ ท่าเรือรถไฟ อ๋อมีรถไฟอยู่ข้างใน เออ bye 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 ใหญ่ เอ๊ะ อ๋อนี่เป็นภัตตาคารหรือเปล่าเนี่ยบนเรือ โอ้ The Grand เจ้าพระยาครุยส์ โอ้เป็นเรือแบบ มีภัตตาคารมีอาหารขายข้างใน กลางคืนนะ ไฟสวยๆ เรือสวนกันไปครับธงส้มธงส้มธงส้มเป็นนนทบุรี นี่เป็นท่าเรือสมเด็จพระปิ่นเกล้านะครับท่าเรือปิ่นเกล้า ข้างบนนี้ก็ต้องเป็นสะพานพระปิ่นเกล้าแน่แน่ <laughs> นี่พระปิ่นเกล้าครับ มีใครขึ้นไหม โอ้โหแรงกระแทกนิดนึง ดูฝีมือ พี่คนนี้น่าจะชื่อว่าพี่นกพี่นก <laughs> น่าจะชื่อพี่นกครับ ก็เสียงเป่านี่มันนกเหลือเกิน คนก็ลงกันนะครับ เราก็ต้องเดินทางกันต่อ วันนี้ท้องฟ้าสลัวสลัวเนาะ ก็ บรรยากาศ น่านอนนะ <laughs> ง่วง อยากกลับบ้านไปนอนแล้ว แต่มันก็เดินสบายนะเดินสบายเดินชมเดินโอ้นี่คอนโด รัตนโกสินทร์วิว สวยจัง โอ้ นั่นคือสะพานพระราม8นะครับเมื่อก่อนเราพามาดูพลุ มาเที่ยว อะไรนะมาเที่ยวงานรื่นเริงมาเที่ยวงานต่างๆนะ เราก็ต้องเดินทางกันอีกไกลครับ แล้วจากว่า16 บาทนี่ก็โอ้โหคุ้มนะ คุ้มค่าราคาไม่แพง แต่จะแสบแก้วหูหน่อย <laughs> อยู่ใกล้พี่นก โอ้ท่านี้รู้สึกว่าคนจะลงเยอะเขาเรียกท่าอะไรเอ่ย โอ้เดี๋ยวดูนะไม่เห็นไม่เห็น อ๋อท่าพระอาทิตย์ ท่าพระอาทิตย์ฝรั่งมาเที่ยวเยอะเดินกันเยอะ โอ้ข้างหน้าว่างเลยอ่ะ เออ น่าเดินไปนั่งข้างหน้าไปนั่งกลางๆแล้วกันนะ เดี๋ยวจะย้ายที่แล้วกันย้ายที่ไปตรงกลางๆหน่อย อ่ะตอนนี้เรา มูฟมานั่งกลางๆหน่อยนะครับเผื่อจะมีวิวสวยๆ ขวามือแล้วกัน นี่นะครับที่นั่ง ฮึบ อึ๊บ ไม่รู้น้ำจะสาดหรือเปล่านะไม่รู้ อ่ะลองนั่งดูก่อนแล้วกันนะครับ เราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ โอ้ สวยเหมือนกัน โอ้ผักตบชวาเยอะเหมือนกันนะ โอ้โหตรงนี้ลมแรง ลมพัดกล้องเนี่ยจะหลุดจากมือหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> อันนี้วิวสวยครับวิวสวย ไม่ใช่ชื่ออาคารวิวสวยนะ แต่ว่าบรรยากาศสวยนะครับอันนั้นเขาเรียกตึกอะไรนะ มองไม่เห็นน่ะ <laughs> หิรัญยกุลเหรอ วัดสามพระยาวรวิหารนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็แบงค์ชาติ แบงค์ชาติเขามีศูนย์การเรียนรู้ด้วยนะ ศูนย์การเรียนรู้ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีม็อบ ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะก็คิดว่าน่าจะอยู่ นี่ครับสะพานพระราม8โอ้นี่คือ ใต้ท้องสะพานพระราม8เป็นอย่างนี้นี่เอง ตรงนั้นเป็นกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับ ก็เส้นถนนสามเสนนะครับหอสมุดแห่งชาติ เทเวศนะครับ โอ้ น้ำไม่กระเด็นเข้ามา ก็จะมีละอองบางๆนะ โอ้ ดูบ้านเรือน บ้านริมน้ำ ร้านอาหารริมน้ำนะครับเนี่ย โอ้โห เคยเห็นบางที่เขาทำเป็นโรงแรมด้วยนะ โอ้โรงแรมริมน้ำอ่ะ นอนแบบเปิดมาเหมือนนอนบน <laughs> แม่น้ำเจ้าพระยาเลย อันนี้เป็นท่าเรือเทเวศนะครับ ต่อไปรับแรงกระแทกครับ โอ้ตรงนี้ค่อยช่วยหน่อยนะเพราะว่าอยู่ใกล้พี่นกแล้ว <laughs> แสบแก้วหู เดี๋ยวเราขยับนิดนึง ม้วนตัวเล็กน้อย เพราะว่าติดหัวพี่เขา ต่อไปครับ โอ้สวยจังอ่ะ วัดเทวราชกุญชรวรวิหารนะโอ้นี่เขามาทำอะไรอ่ะ ปล่อยปลาเหรอ อ๋อ โอ้ตรงนั้นเป็นสะพานสังฮีนะครับ โอ้โหเริ่มมี สะเก็ดน้ำ เข้ามาแล้ว <laughs> โอ้ถ้านั่งนานๆเนี่ยอาจจะไม่สบายได้นะเพราะว่าลมแรงมาก เรือบรรทุกทรายนะครับอันนี้ นี่คือสะพานกรุงธนนะครับอย่างที่บอกก็คือสะพานซังฮี ดูกันยาวๆเพลินๆนะครับ ไม่พูด พูดน้อยคลิปนี้พูดน้อยหน่อย นั่งนี้จะหลับเลยอะ <laughs> ลมเย็นสบายแต่ก็ โอ้โห นั่งโกกลมนี่เดี๋ยวจะไม่สบายเอา ดูภาพบรรยากาศคนที่นั่ง ร่วมทริปมาด้วยนะครับ โอ้นี่ก็เป็นร้านอาหารนะ ชื่อร้านอะไรเอ่ย ตกแต่งร่มรื่นดิ ใช่ไหมน่าจะใช่นะเนี่ยเห็น เอาโต๊ะพับขึ้น ตัวนี้เรียกท่าอะไรเอ่ยไม่รู้นะ แต่น่าจะเป็น ท่าเรือซังฮีป่ะ น่าจะใช่แหละเพราะอยู่ใต้ สะพาน อยู่ใต้สะพานกรุงธนก็ต้องเป็น ท่าเรือกรุงธนดิ นี่เป็นสะพานพระราม8เมื่อกี้เรามาแล้วโอ้ยไกลๆอ่ะดูดิ เรือจะโคลงเคลงนิดนึง <laughs> โอ้เมื่อกี้เขากลับเรือเพื่อเทียบ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนี่ยวิวสวยจัง อันนี้ใต้สะพานกรุงธนนะครับเนี่ยเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นวิทยาลัยพยาบาลเกื้อการุณกรุงเทพมหานครนะครับ อยู่แถว วชิรพยาบาลนะ ด้านนี้ก็คือวังนะครับวังสุโขทัย ตรงนู้นเห็นตึกสูงๆก็จะเป็น โรงพยาบาลวชิระ จะว่าไป ถ้ามีเวลา นั่งเรือเล่นแบบตั้งแต่ต้นสายถึงปลายสายก็สนุกไปอีกแบบตรงนี้เป็นศาลเจ้าปุนเท่ากง โอ้ โอ้บ้านสวยจัง ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย บุญรอดป่ะน่าจะใช่นะ หลังบริษัทบุญรอด หรือไม่ก็น่าจะเป็น กรมชลอ่ะ ดูซิมีคนขึ้นเยอะไหม ท่าเรือพายัพ ท่าเรือพายัพนะครับ โอ้ตรงโน้นก็เป็นอาคารรัฐสภา โอ้ดูดิ ข้างใน สีดำๆนี่เป็นยาง ลดแรงกระแทกแต่ก็มีแตกบ้างดูดิหมุนละหมุนปึ๊บ เห็นไหม ได้ความรู้ โอ้อากาศเย็นอ่ะ อ่านข่าวมาเห็นบอกว่าวันที่12ถึง17จะมี ลมเย็นเข้ามานะครับไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ ก็ลองดูแล้วกันแต่คิดว่าน่าจะจริงนะเพราะว่า นั่งเรือนี่ก็เย็นละ มีไอด้วยกรมชลประทานเนี่ยใช่ละ โอ้เขามีท่าเรือด้วยท่าเรือกรมชลประทาน อันนี้ก็เป็นสโมสรกรมชลประทานมีอเมซอนอยู่ข้างในด้วย มีร้านอาหาร โอ้โหคลื่นเนี่ยก็เซน ตรงนี้เป็นท่าเรือเขียวไข่กา แต่เรือไม่จอดนะครับ อ๋อนี่คือบริษัทบุญรอดเบเวอรี่นะครับ อ๋อ นี่ตรงนี้ก็คืออาคารรัฐสภานะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าท่า อะไรเอ่ย วัด ไม่รู้ดิไม่เห็นมีป้ายบอกเลย น่าจะอยู่ในช่วงของการปรับปรุงนะครับ อ๋อวัดนี้ก็สามารถ ให้อาหารปลาได้ด้วยนะมีที่จอดรถ เออ เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลนะครับตรงนี้ชื่อวัดอะไร เออ หรือว่าตรงนี้เขาเรียกว่าท่าน้ำเกียรติกายป่ะไม่มั่นใจนะ อ๋อไม่เห็นป้าย อ่ะ ก็ใกล้แล้วนะครับ เห็นเกตเวย์บางซื่อละนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวครับ ถึงละท่าเรือบางโพนะครับอ่ะ ลุกก่อน <laughs> ถึงแล้วนะครับท่าเรือบางโพอยู่ข้างโรงเรียนทหารพลาธิการกรมพลาธิการทหารบกเลยนะครับ เนี่ยบางโพบางโพเนี่ยครับฝรั่งถามใหญ่เลยบางโพบางโพใช่นะครับบางโพบางโพครับ ถึงแล้ว ไม่รู้ว่าเขาปรับปรุงเสร็จหรือยังนะ จอดละ ปึ๊บ ดึงรับแรงกระแทกจึ้ง ไปแล้ว เรียบร้อยนะครับนี่คือเรือที่เราโดยสารมานะครับ ขอบคุณพี่นกนะครับ <laughs> เสื้อแดงขอบคุณพี่นกเสื้อแดง ขอบคุณมากครับ ต่อไปหูก็จะโล่ง ไปแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับสนุกไหม เห็นวิวทิวทัศน์สองฝั่ง แต่อาจจะไม่ครบนะ ก็ ลำลากันไปนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับดูจนจบโอ้โหขอบคุณจริง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับให้กับช่อง pankoontv นะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไร ฝากติดตามด้วยกันครับสวัสดีครับ